สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Ohayo ค่ะ Ohayo คลิปนี้นะคะก็จะพาไปทำอะไรกันทานแบบง่ายๆในมื้อกลางวันนะคะ นั่นก็คือการทำยำวุ้นเส้นค่ะ เริ่มแรกนะคะเราก็ต้องทำการเตรียมน้ำร้อนก่อนค่ะ ก็คือการต้มน้ำนั่นเองนะคะ ยำวุ้นเส้นที่ทำในวันนี้นะคะ ก็เป็นการเตรียมวัตถุดิบแบบง่ายๆนะคะ ก็จะไม่มีความยุ่งยากในการเตรียมวัตถุดิบค่ะ ดังนั้นก็เลยจะใช้เวลาน้อยแล้วก็ทำง่ายแต่อร่อยค่ะ อันนี้เราก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำหมูยอนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นมาลวกค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูยอที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ลงไปค่ะ อันนี้จะใจร้อนไปนิดนะคะ ก็เลยใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นวุ้นเส้นแบบเส้นสดนะคะ ดังนั้นก็เลยไม่ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนค่ะ ก็สามารถเปิดแพ็คนะคะ แล้วก็เอาวุ้นเส้นมาใส่ในน้ำร้อนได้เลยค่ะ สะดวกและง่ายมากเลยนะคะ คราวนี้เราก็ไปเตรียมน้ำยำกันค่ะ น้ำยำที่ใช้นะคะ ที่ทำเนี่ยก็แบบง่ายๆเลยค่ะ ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรมะนาวสวนค่ะ อันนี้หมดขวดแล้วนะคะ ทีนี้น้ำจิ้มสูตรนี้เนี่ยมีความเปรี้ยวยังไม่พอนะคะสำหรับเราค่ะ ก็เลยต้องเติมน้ำมะนาวเพิ่มลงไปค่ะ ส่วนพวกน้ำตาลหรือน้ำปลาอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องใส่เพิ่มนะคะ เพราะว่ารสชาติของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เขากลมกล่อมแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่วุ้นเส้นที่เราลวกแล้วนะคะ พร้อมทั้งหมูยอที่เราลวกแล้วลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งนะคะ ที่เราทำการล้างแล้วก็หั่นไว้เรียบร้อยค่ะ ใส่โรยลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แต่พอดีนึกขึ้นได้นะคะว่าเราลืมของสำคัญค่ะ นั่นก็คือปลาร้านั่นเองค่ะ ก็เลยต้องไปเอาปลาร้านะคะ มาเติมเพิ่มทีหลังค่ะ แล้วก็พอเติมเสร็จแล้วนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ พอดีตอนนี้นะคะที่บ้านเรามีกากหมูค่ะ ก็เลยนำกากหมูนะคะ มาโรยไว้ด้านบนยำวุ้นเส้นของเราค่ะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ วุ้นเส้นสำหรับมื้อกลางวันของเรานะคะ เตรียมง่ายแต่ว่าอร่อยนะคะ หน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่ารับรองความอร่อยค่ะ ก็ถ้าใครนะคะมีคำถามหรือว่าอยากจะถามว่าซื้อวัตถุดิบอะไรที่ไหนนะคะ ก็สามารถใส่ได้มาตามคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ขอตัวไปทานวุ้นเส้นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย